สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เรามีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ วันนั้นเรายอมลางานไปเลย เพื่อที่จะไปทำอะไรบางอย่าง และเป็นการลางานที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อก่อนหน้านั้นประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ มีคนติดต่อมาทางเพจในเฟซ เขาบอกว่าจะมีพี่คนไทยมาแข่งแกะสลักที่เมืองอาซาฮิคาวะจังหวัดฮอกไกโด แล้วเมืองอาซาฮิคาวะเนี่ยอยู่ห่างจากเมืองที่เราอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เราก็เลยตั้งใจมากๆเลยว่าเราจะไปให้กำลังใจ แล้ววันนั้นตรงกับวันทำงานพอดี เราเลยลางานไปค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองอาซาฮิคาวะกันแล้วนะคะ นั่งรถบัสมาจากเมืองชิปปูเบสึที่เราอยู่ก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงพอดี วันนั้นหิมะตกหนักมากๆ แล้วอากาศก็หนาว แถมยังพื้นลื่นด้วยค่ะ เทศกาลที่เราจะไปคือเทศกาลแกะสลักน้ำแข็ง จัดขึ้นที่หน้าสถานีอาซาฮิคาวะ จังหวัดฮอกไกโด จริงๆแล้วเขามีจัดทุกปีนะคะ แต่พอมีโควิดเขาก็หยุดจัดไปเลยสามปี นี่ก็เพิ่งกลับมาจัดใหม่ค่ะ และในงานแกะสลักนี้จะต้องเป็นคนที่ได้แชมป์เท่านั้นถึงจะสามารถมาโชว์ผลงานได้ และส่วนมากก็จะเป็นผลงานของคนญี่ปุ่นค่ะ และตอนช่วงก่อนโควิด เขาก็จะมีแข่งกันในระดับนานาชาติ แต่พอมีเหตุการณ์โควิดระบาด ก็เลยต้องหยุดไปค่ะ ดูสิคะ งานละเอียดมาก ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าทั้งหมดนี้จะทำมาจากน้ำแข็ง ในปีนี้เขาจะจัดแสดงในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ ซึ่งก็ผ่านมานานแล้วเนาะ ขอโทษที่ตัดคลิปช้านะคะ พอดีเราเพิ่งว่าง ตรงหน้าผลงานแต่ละชิ้นก็จะมีชื่อของผลงานและชื่อของผู้แกะสลัก เวลาที่เราชมผลงานเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาดูใกล้ๆได้ สามารถถ่ายรูปและวิดีโอได้ด้วย แต่ว่าอย่าไปแตะหรือว่าสัมผัสนะคะ เพราะอาจจะทำให้ผลงานเสียหายได้ค่ะ เราอยู่ที่ฮอกไกโดมาห้าปีแล้ว เราเคยเห็นเขาจัดอยู่บ้าง ช่วงที่เรามาอยู่ปีแรกๆ ก็เคยเดินผ่านเฉยๆ ไม่ได้มาดูใกล้ๆแบบนี้ พอมายืนใกล้ๆ ก็รู้สึกเลยค่ะว่างานเขาละเอียดมาก ละเอียดจริงๆ ยิ่งมองก็ยิ่งสงสัยว่ามันใช่น้ำแข็งจริงๆหรือเปล่า พอไม่น่าเชื่อเลยว่าน้ำแข็งที่เป็นก้อนแข็งๆแบบนี้ เวลาแกะสลักออกมาแล้วมันจะดูอ่อนช้อยมากๆ ระหว่างที่เราเดินในงานก็จะเจอน้องสโนว์แมนมากมาย แต่ละตัวก็หน้าตาไม่เหมือนกัน เราอยากจะถ่ายรูปให้หมดทุกตัวเลยค่ะ น้องน่ารักมากๆ หลังจากนั้นเราก็เดินไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่เจอผลงานของพี่คนไทยสักที เราก็เลยแอบสงสัยแล้วว่าตัวเองเดินมาถูกทางหรือเปล่า หรือว่าเราเดินผ่านไปแล้วแต่เราไม่ทันสังเกต แต่พอเดินไปสักพัก เราก็เห็นคนที่หน้ามีลายธงชาติไทย ก็เลยเข้าไปทักถามเขา ปรากฏว่าเรายังเดินไม่ถึงจริงๆค่ะ เจอแล้วค่ะ ผลงานของพี่คนไทย ผลงานชิ้นนี้ก็คือผลงานของพี่ดัก หรือว่าพี่ชวยุทธนิ่มนวล ชื่อของผลงานคือไก่ชน ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าชาโมะ จินตนาการของพี่ดักก็คือ ไก่ชนสองตัวกำลังสู้กันอยู่ท่ามกลางวงแหวนแห่งการต่อสู้ ดูทรงพลังแล้วก็ละเอียดมากๆเลยค่ะ พี่ดักบอกว่ามาแข่งที่เมืองอาซาฮิคาวะนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว แต่ถ้ารวมทั่วประเทศญี่ปุ่นจะเป็นครั้งที่เก้า สุดยอดฝีมือเลยนะคะ และเวลาที่พี่เขามาแข่งเนี่ย เขาก็ไม่เคยโปรโมทที่ไหนด้วย เราเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีคนไทยมาแข่งแบบนี้ด้วย และนี่ก็คือโฉมหน้าเจ้าของผลงานค่ะ ขอปรบมือให้พี่เขารัวๆเลย พี่ดักบอกว่าปีหน้าก็จะมาแข่งขันอีก เวลาที่เราได้เห็นผลงานของคนไทยในต่างประเทศ เราภูมิใจแทนมากๆเลย เหมือนเป็นงานของตัวเองเลยค่ะ ไว้ปีหน้าเรามาเชียร์พี่เขากันนะคะ ถ้าเรารู้วันแข่งแล้ว ไว้เราจะมาประกาศในเพจค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย